อยากสอบติดคณะอินเตอร์ในฝันสาย Science หรือว่าวิทยาศาสตร์เนี่ย จะต้องโฟกัสอะไรบ้างนะ คะแนนในส่วนไหนเยอะบ้างนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ BSAC BBTECH แล้วก็ BISTECH นะคะ คณะแรกเลย BSAC ด้าน Applied Chemistry นะ มีเลขภาษาอังกฤษนะคะ คะแนนวิทยาศาสตร์ แล้วก็คะแนน Interview ค่ะสำคัญทุกตัวเลยนะคะ อีกคณะหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ BBTECH น้องๆ สนใจเยอะมากนะคะ มีคะแนนเลข คะแนนภาษาอังกฤษ แล้วก็คะแนนสอบสัมภาษณ์สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคำถามสัมภาษณ์เนี่ยก็ค่อนข้างเจาะเลยนะคะ เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์หรือสิ่งที่เรากำลังจะเข้าไปเรียนค่ะ คณะสุดท้าย BISTECH นั่นเองนะคะ มีเลขภาษาอังกฤษ แล้วก็คะแนน Interview สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะเรียนด้านเกี่ยวกับ Industrial Science ก็คืออุตสาหการนั่นเอง ถ้าน้องๆเตรียมตัวไปดีนะคะ คะแนนเลข คะแนนภาษาอังกฤษ แล้วก็คะแนนสอบสัมภาษณ์เนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการสอบติดให้น้องๆได้มากเลยค่ะ น้องๆที่อยากได้ความมั่นใจนะคะ ในการสอบสัมภาษณ์มากขึ้น ก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้นะคะ ในคลาส Interview